ณวโรกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา
In the auspicious occasion of His Majesty's eightieth birthday anniversary, transformed by the magical phenomenal creation here in the prestigious Isan region, the people of Korat are proud hosts.
นับผืนแผ่นดินเปี่ยมคุณค่าของมหานครแห่งอีสาน และเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจที่งดงามของชาวโคราช
Of the official opening and closing ceremony of the twenty-fourth SEA Games.
พิธีเปิดพิธีปิด การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่นครราชสีมา จึงจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการด้วย ปรากฏการณ์มหัศจรรย์นิรมิต
The opening and closing ceremony of the twenty-fourth SEA Games marks as the most modern and magnificent show the SEA Games has ever witnessed.
ปรากฏการณ์ใหม่ของพิธีเปิดพิธีปิด ซึ่งใช้รูปแบบการแสดงสมัยใหม่ และใช้นักแสดงมากที่สุด พร้อมทั้งใช้ระบบเทคนิคเอฟเฟกต์ที่ทันสมัยที่สุด
Lend us your warm hand and heart, and together we shall walk down the path in creating the most memorable opening and closing ceremonies of the twenty-fourth SEA Games.
ขอใจทุกใจมาร่วมสร้างความภาคภูมิใจ ในปรากฏการณ์มหัศจรรย์นิรมิตของมหานครแห่งอีสาน ในพิธีเปิดพิธีปิด การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่นครราชสีมา ให้ปรากฏเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ คู่ดินฟ้า